สวัสดีครับผมพบกับช่างเพชรphetburi นะครับ วันนี้มารีวิวบ้านตัวเองแต่ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้เป็น EP 1นะครับ อันนี้ เป็นบ้านที่ผมสร้างเองนะครับผมครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็ ทดลองดูนะครับ เคยรับแต่งานต่อเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เราจะมา ลองสร้างบ้านทั้งหลังนะครับว่า จะโอเคไหมนะครับผม แต่ก็ไม่ได้รับสร้างให้ใครนะครับ รับแค่งานต่อเติมเล็กๆน้อยๆชานระเบียงอะไรอย่างนี้ แต่นี้ก็ อยากประหยัดงบครับ ก็สโลว์คนเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ แค่ช่วงนี้สโลว์คนเดียว นะครับ เดี๋ยวพอเป็นงานหลังคา งานยิงฝ้าก็ต้องเรียกลูกน้องมา ช่วยนะครับผม ก็คลิปนี้มา ถ่ายให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ การขึ้นโครงต่างๆนะครับ กับมีรถแบงค์แป๊บหนึ่ง เสียงดังนะครับ โอเค อันนี้เป็นโครงสร้างชั้น2นะครับ บ้านหลังนี้ลักษณะ เป็นข้างล่างเป็นปูนนะครับผมข้างบนเป็นบ้านเป็นโครงเหล็ก นะครับผมครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนก็จะเป็นข้างล่างปูนข้างบนไม้นะครับ แต่นี้ข้างบนเราเป็นโครงเหล็ก นะครับ โครงเหล็กยิงเสาลงมาข้างล่างนะครับ เสายาวลงมาข้างล่างเลยนะครับค้ำพื้นเหมือน ลักษณะเหมือนเอาโครงเหล็กครอบบ้านปูนไว้นะครับผม คือเราไม่ได้ต่อจากหัวเสาปูนนะครับ แยกออกมาเลยนะครับ แต่ว่ากระจายน้ำหนักทั้งเสาปูนและเสาเหล็กนะครับ คือเอาบ่าวางทั้งคู่นะครับให้มันกระจายน้ำหนัก นะครับผม บ้านนี้ตอนแรกออกแบบไว้ก็จะเป็นแค่ห้องนั่งเล่นอยู่ชั้นล่างนะครับ ห้องนอนอยู่ชั้น2นะครับ และตรงโซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นห้องพระเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปรับเปลี่ยนแปลนใหม่นะครับ ก็คือ ผนังตรงนี้นะครับที่ปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวก็จะเจาะ เป็นช่องเป็นซุ้มนะครับ เล็กๆ เพื่อเดินทะลุไปห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ แยกออกไปเพราะว่า มีโปรเจกต์ว่าอยากจะมีห้องน้ำห้องครัวในตัวเลยให้เป็นบ้านแบบสมบูรณ์ นะครับ ตอนแรกที่ยังไม่สร้างห้องน้ำแล้วก็ ห้องครัวนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ย เป็นบ้านเก่านะครับ เป็นบ้านแม่นะครับ ก็มันมีห้องครัวอยู่แล้ว แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ถ้าสังเกตมองทะลุไป ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ คืออยู่ออกไปข้างๆบ้านนะครับ ก็คือมันอยู่ในละแวกเดียวกันนะครับผมตอนแรกก็จะ สร้างเป็นแค่มินิมอลทรงตรงๆขึ้นไปไม่มีอะไร มีห้องโถงนะครับ ห้องโถงห้องแบบสตูนะครับ เอาไว้ทำงาน เกี่ยวกับคลิปนะครับทำคลิปวิดีโอตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ ให้แฟนเอาไว้ ทำงานของเขานะครับอยู่คนละมุมนะครับ และชั้น2ก็เป็นห้องนอน นะครับ ห้องนอนห้องดูหนัง นะครับ ทีนี้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็เลยอยาก ได้ให้เป็น ห้องครัวห้องน้ำในตัวเลย นะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้น2นะครับ ก็จะสร้างในทรงแนวมินิมอลนะครับผมมินิมอลคือไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป นะ นี่เป็นพื้นที่ชั้น2นะครับ ระหว่างเสา 1 2 3 4นะครับ4ต้นนี้จะเป็นห้องนอนนะครับในพื้นที่ตรงนี้ประมาณ3คูณ 5 เมตร ใช่ไหมใช่แหละประมาณ3คูณ5เมตรจะเป็นห้องนอนนะครับก็คือจะมีเตียงนอนแล้วก็มีทีวีมีแค่นี้เลยนะครับ ตู้เสื้อผ้าหรืออะไรพวกนี้ก็จะ built-in ขึ้นผนังนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่แผ่นวางอยู่ ระยะแค่นี้นะครับ แค่เหล็กเส้นนี้นะครับ ถึงเหล็กเส้นนี้นะครับกว้างอยู่ประมาณสัก3เมตร ไม่ถึงด้วยนะครับเพราะแผ่นนี้เมตรยี่ก็ประมาณ เมตร80กะไว้ประมาณเมตร80ก็จะเป็นโซนห้องพระนะครับตั้งหิ้ง นะครับผมตรงนี้เป็น บันไดขึ้นลงก็จะแคบนิดนึงเพราะว่าทรงมินิมอลก็คือ คนเดินคนเดียวครับคนเดินคนเดียวก็เล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับเปลืองพื้นที่นะครับผม ห้องนอนก็จะมีนี่เลยเส้นนี้ปึ๊บ นี่เลยเส้นที่เป็นเส้นคู่นะครับ โอเค ก็บ้านหลังนี้ตั้งงบอยู่ประมาณสัก พยายามจะไม่ให้เกิน 200,000 นะครับผม 200,000 นะครับ คือค่าแรงก็ไม่มีนะครับก็เรียกลูกน้องที่ทำเครื่องเสียงอยู่นี่แหละก็เหมือน เราจ้างเขาเป็นรายวันอยู่แล้วนะครับก็เลย คิดเป็นรายวันนะครับก็คือวันไหนที่เรา ต้องเป็นงานขึ้นโครงสูง อย่างนี้นะครับ ต้องใช้คนจับหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องการ ให้รวดเร็วก็ค่อยจ้างมานะครับผมแต่โครงอย่างนี้เดี๋ยว ผมก็ทำการเชื่อมเองขึ้นเองนะครับผมตัดต่ออะไรพวกทุกอย่าง นะครับส่วนโซนที่มีหลังคาโผล่อยู่นู่นเดี๋ยวรื้อออกหมดนะครับ ทำเป็นระเบียงยื่นออกไปเป็นระเบียงด้วยแล้วก็เป็นหลังคาของห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว นะครับ โอเคอันนี้เป็น EP 1นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไป เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ อันนี้ก็มา รีวิวคร่าวๆ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ให้ดูโดยรอบนะครับช้าๆ ห้องนี้จะกว้างสักนิดนึงแต่เดี๋ยวก็กั้นฉากนะครับเพราะว่า ครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องด้านหน้านะครับจะเป็นห้องเอาไว้ดูทีวีอะไรอย่างนี้นะครับ กั้นฉากเป็นระแนงโป่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งให้เป็นห้องทำงาน นะครับ ก็ขึ้นง่ายๆครับตามสไตล์เราเลยคือไม่ได้อ้างอิงจากบ้านไหนหรืออะไรเลยก็คือเรานึกอะไรได้แล้วก็ขึ้น ตามที่แบบเราต้องการนะครับแล้วก็นึกถึงความแข็งแรงเป็น อันดับหนึ่งนะครับผม พวกโครงเหล็กนะครับพวกคานพวกนี้เดี๋ยวผมถักหมด นะครับผมขึ้นเหล็กซ้อนปุ๊บแล้วผมถักตัว V หมดนะครับเนี่ยพวกนี้เลย เดี๋ยวขึ้นถักตัว V หมดนะครับเปลืองเหล็กช่างมันครับแต่ขอให้ แข็งแรงไว้ก่อน นะครับ เน้นความแข็งแรงไว้ก่อนนะครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมอันนี้เป็น EP 1นะครับเดี๋ยว EP 2ผมมาถ่ายตอนที่ น่าจะโครงพื้นชั้น2เสร็จแล้วก็อาจจะทุบ ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อน ว่าจะมีเวลาถ่ายตอนไหนนะครับเพราะว่า เดือนหนึ่งจะทำได้แค่ 2-3 วันแค่นั้นครับที่เหลือก็ไปทำตู้ทำรถ นะครับ โอเคก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับอันนี้เป็น รายการอะไรเดีย สร้างบ้านด้วยตัวเองในงบ 200,000 ละกัน EP 1 นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสร้างบ้านเองหรือว่าตกแต่งเองก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่ายังดิบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นรูปเป็นร่างจริงๆจังน่าจะประมาณ 4-5 EP ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อน เนาะ เสียงอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะเพราะว่า เมื่อกี้ยกเหล็กอยู่นะครับ นี่ประตูหน้า โอเค ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเอาไว้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องช่างเพชรphetburiครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับผมช่องเก่าผมก็ จะเริ่มทำการลบแล้วนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่นะครับ โอเคแค่นี้แล้วกันครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ